เพื่อนสาวจ๋าวันนี้นะจ๊ะหมูแดดมันน้อยของพี่เจี๊ยบนะจ๊ะนี่จ้ะ สวยงามมากอันนี้เป็นหมูเค็มเด้อเออขอโทษพูดผิดคุณเขาเป็นหมูเค็มมันน้อยนะคะนะเพราะว่าถ้าเป็นชื่อหมูแดดเนี่ยก็จะเป็นสูตรของพี่ด้าที่มันจะเค็มหวานปลายตัวนี้จะไม่หวานเลยนะคะแต่ก็ไม่ได้เค็มจัดนะนี่ดูพี่เจี๊ยบแล่สวยมาก อ๋อฝีมือคุณสมเขานะจ๊ะโอ้ยน่ากินมาก ตีกันเอาเองนะฝันนะ แต่จริงๆแต่จริงๆง่ายมากเลยโคตรง่ายเลยมันเป็นฝันที่แบบว่าเออมันก็ช่างบังเอิญฝันวันนี้เนาะร้อยวันพันปีก็ไม่เคยฝันอะไรแบบนี้พอวันนี้ก็มาฝันแบบนี้ก็คือฝันว่าขับปาเจโร่ <laughs> ฝันว่าขับรถปาเจโร่อ่ะเออ รถไอ้ไอ้คันใหญ่อ่ะสีขาวอ่ะซึ่งมันก็ไม่ค่อยได้ขับเนาะเสร็จแล้วทีเนี้ยเมื่อคืนอ่ะไม่รู้ฝันว่าฝันกลัวอะไรเว้ยเหมือนกูหนีอะไรสักอย่างดอกกูก็ไม่รู้ว่ากูหนีอะไรในฝันเมื่อคืนอ่ะเหมือนกูขับรถหนีอ่ะแต่ก็ไม่ได้เร็วมากไม่ได้อะไรมากนะแต่กูแค่รู้ว่า เหมือนกูหนีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็กลัว กลัวจนแบบสะดุ้งตื่นอ่ะ แล้วก็จำไว้ว่าอ๋อฝันว่าขับรถปาเจโร่ของตัวเอง <laughs> มึงมันช่างเหมาะเจาะปะ ทำไมเราต้องฝันเห็นรถวันที่เราหวยจะออก <laughs> แค่นั้นแหละแล้วกูก็ตื่นกลางดึกแล้วกูฝันว่ากูขับรถใช่ไหมขับรถปาเจโร่ใช่ไหมแล้วกูก็หนีอะไรไม่รู้ในฝันนะเหมือนหนีแล้วก็กลัวมั้งจนกูสะดุ้งตื่นกูกลัวจนกูสะดุ้งตื่นพอตื่นแล้วกูก็รู้สึกว่าตอนที่กูตื่นกูรู้สึกว่าตัวกูสั่นขากูสั่นตัวกูสั่นแล้วก็เหมือนกลัวอะไรกูรู้สึกเลยว่าขากูมันสั่นอยู่ตอนที่กูตื่นนะนะเออเสร็จแล้วก็สักพักนึงกูรู้สึกแบบเหมือนหายใจไม่ออกอ่ะเพราะว่ากูเอาเครื่องกรองอากาศอ่ะไปไว้ข้างนอกแล้วลุงก็พาไปบาร์ไปเข้าห้องน้ำพอดี กูก็ให้ลุงเอาเครื่องกรองอากาศกลับมาข้างในแล้วก็มานอนเพราะว่าเมื่อวานมันเหมือนแบบเหมือนภูมิแพ้มันขึ้นอ่ะเออ เนี่ยพอวันนี้เอาเครื่องกรองอากาศเข้าห้องก็ไม่เป็นไรแล้วเมื่อวานเห็นไหมได้ได้ยินเสียงเมื่อวานไหมเออแต่เรื่องราวที่จะมาเล่าคือฝันว่าขับรถของตัวเองรถปาเจโร่นั่นแหละ ก็เลยมาเล่าฟังเพราะว่าถ้ามึงไม่บอกกูว่ามึงอย่าลืมมาเล่าฝันนะกูก็ไม่ได้มาเล่าหรอก <laughs> ก็จูมัน
โอ้ยยังไม่ได้ซื้อเลยว่ะ ซื้ออะไรเดีย
อืม สวัสดีทุกคนจ้ะ สวัสดีทั้งทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะจ๊ะ โอกระจูกินบ่อยนะไม่ได้อะไรมากมายหรอกเพื่อนขาย อุดหนุนเพื่อนทีนึง งั้นๆนะกินไปงั้นๆนะ <laughs> โอกระจูมาเห็นกูกินทุกวันนี่ควรจะให้กูเป็นพรีเซนเตอร์
ต้องเอามึงเป็นพรีเซนเตอร์เลยเหรอ
<laughs> ใช่สิกูสวยขนาดนี้กูดีกีอ้ำพัชราภานะ <laughs>
สงสารอ้ำ นั่งรถทัวร์มา
เอ้า โดนบล็อกพูดถึงโอกระจูโดนบล็อก มึงพูดถึงโอกระจูโดนบล็อกเฉยเลย
โอ้กระเจียวแทนนะคะ
เขานึกว่าคำหยาบอ่ะ มันเป็นของกินจ้า
น่าจะมีนี่น่าจะมีอะไรวะ น่าจะมีเอ่อลิขสิทธิ์
โอกระเจียวจ้า อกจ
ไว้นี่นะ
ใส่ไว้ในลังก็ได้อะ
อืมกูก็ไลฟ์เลยเปื่อยเดี๋ยวเขาก็เจอกูเองอะ สวัสดีจ้า เรียกฉันว่าคุณจิ๋มใหญ่ เรียกฉันว่าคุณเจ๊จิ๋มใหญ่
นี่ไปทาที่เพชรบอลลูน จะได้ไวๆ
กินสลัดกัน
หัวมาปั้นให้ก็ปั้นลูกใหญ่เลย
อืม เปิดด้วยผักก่อน หมอบอกให้เปิดด้วยผัก
หัวโมโหหัวไม่ปั้น แก้ไหน
กินดูมุมมาไหม หิวมากอะ
อันนี้โอกระจิ๋ม
ไม่ซื้อวันนี้ไม่ซื้อวันเราวันนี้รอถูกหวยก่อน เออเดี๋ยวพูดคำนี้วะเมื่อกี้ เราจะพูดคำนี้
ใครช่วยบอกหวยกูหน่อยจ้ะ
เอ๊ะ ทอดมันดีกว่า ทอดมัน ทอดมันปลาอินทรีแท้
ต้องมาไป
ล้วนๆ ทอดมันเนื้อปลาอินทรีล้วนๆ สามสิบแปดล้านเปอร์เซ็นต์ น้ำจิ้ม อืมน้ำจิ้มดีมาก น้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน อืม อืม รสชาติมาตรฐานเปรี้ยวหวานคนไทยชอบ อืม อร่อยมาก อร่อยมาก อืม
ใส่ลูกแตงมันมีลูกแตง มันซอยแตงใส่มันก็อร่อย
เนื้อปลาอินทรีล้วน พันเปอร์เซ็นต์
พูดได้เลย
อืม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าขาตามองไม่เห็นเนี่ย ขาตามองไม่เห็นแล้วตาฝ้าเหมือน
ทอดมันกับป้าสองคน
ได้ยินเสียงเขาทอดกันไหมนุ่น ทอดกันทั้งวัน แต่มีนิดเดียวนะ ให้ความออร์แกนิกบ้านฉันเถอะ ให้ความทำยากทำเย็นเถอะ
คนขายสวย ไอ้คนทำสวย
อืม พี่ยา
คน ทั้งนั้นแหละ
กาแฟแก้วเดียววันเนี้ย กินกาแฟดำไปแก้วหนึ่งแล้วก็นี่มากินสลัดกับทอดมัน
ทอดมันรอบนี้อร่อยมากอ่ะ
อืม ทอดมันอร่อยมาก
เริ่มไม่เสียใจ
ทอดมันก็อร่อย
อืม
สวัสดีทุกๆคนนะคะ อู้อู้ ชีวิตมันเศร้าโอ้ย
เหมือนกินข้าวจานน้ำกับส้มตำเอ้ยกับทอดกับทอดมัน
พี่จีเหรอ กินข้าวกับทอดมันใส่ข้าวต้มเหรอเอาข้าวใส่ใส่น้ำร้อนเหรอ
จริงๆข้าวจานน้ำเขาไม่ใส่น้ำร้อนเขาใส่น้ำธรรมดา
อืม ใส่น้ำเย็นเหรอ
เออเขาใส่น้ำเย็น เหมือนข้าวแช่
แล้วกินข้าวต้มเอ้ยแล้วกินทอดมันเนี่ยเหรอ
ฮะ
แล้วกินทอดมันเนี่ยนะ
ใช่ ข้าวจานน้ำ กูเห็นจ๊ะมันกินจ๊ะมันกินข้าวจานน้ำกับหมูทอด จ๊ะบอกว่าข้าวจานน้ำคือใส่น้ำธรรมดานะไม่ใช่ใส่น้ำร้อนนะเพื่อนว่า เขาถึงจะเรียกข้าวจานน้ำ
แล้วถ้าข้าวใส่น้ำร้อนเรียกอะไร
ข้าวใส่น้ำร้อน
ข้าวถ้วยน้ำ เรียกไปเถอะอยากเรียกก็เรียกเรียกเถอะเนอะ ไม่ได้ผิดแปลกแหวกแนวอะไร สวัสดีจ้า สวัสดีทุกแพลตฟอร์มนะจ๊ะสวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้า สลัดจ้า สวัสดีชาวตอตอด้วยมองคอมเมนต์ไม่เห็น พี่จงใจสวัสดีค่ะ
จานภาษาใต้หมายถึงลาใช่ป่ะ
กินสลัดกับทอดมันพี่จงใจทอดมันปลาอินทรีล้วน
จานอะ จานภาษาใต้แปลว่าลาด
เนื้อปลาอินทรีพันเปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่ไข่ไม่ใส่แป้ง
ใช่ป้าเขารู้สึกว่าได้ยินพูด
อืมจาน จานลงไปคือลาด
อร่อยมาก แล้วก็สลัดของเพื่อนหมิว
เจ๋งเจ๋งใส่ ไม่หมดเลย ไหนก็เจ๋งว่าเจ๋งไม่หมดเลย
ไม่น่าเลย
อืม
หัวจานหน้า
ทำไมตอตอกูมองคอมเมนต์ไม่เห็นหรือว่าตา เอาตาแย่มากเลย
กูเห็นมึงหลีตาตลอด
อืมตั้งแต่มันทำคอมเนี่ย ตั้งแต่ทำงานใช้เพชรตาแย่มากต้องซื้อพวกโกจิเบอร์รี่มากินแล้วมั้ง
ขนาดใส่แว่นนะ
พอตามันทำงานทั้งวันทั้งคืนนะ เพราะว่าทำคอมเสร็จใช่ปะเราก็ขายของแล้วก็เพ่งมือถือ ทำ ขายของตัดไปตัดมาต้องมาถ่ายคลิปต้องมาตัดคลิป กลับไปบ้านก็ไปทำคอมเครื่องของตัวเอง ทำมือถือทำกล้องเครื่องตัวเองก็วนอย่างเงี้ย ใช้แต่มือถือทั้งวันกว่าจะได้นอนก็ดึกดื่น นอนน้อยในช่วงเนี้ย ถ้าไหว ทำได้ไม่ต้องกลัวเพราะอะไรเพราะจิ๋มสวย <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีชาวตอตออยากเห็นคอมเมนต์ตอตอวะ ถอดแว่นด้วย อะไรวะ หัวหน้ากินแซ่บมาดิ หัวหน้ากินสลัดเว้ยแอน อืม แต่ตอนนี้ไลฟ์ช่อง แพนด้าสี่สี่ ช่องแพนด้าทำกินเองโดนบล็อกไปแล้ว <laughs> อืม อร่อยมากเลย
นั่นนะหมดติ๊กรำคาญบอก
กินข้าวกันยัง
บล็อกอยู่ได้ขยันเหลือเกิน
อืม
คนก็ไม่จะมองเห็นจะบล็อกอีก
ได้ยินเสียงทอดน้ำมันบ้าพี่เจี๊ยบทอดอยู่พี่เจี๊ยบทอดทอดมันอยู่ ทอดมันทอดเอง homemade สวัสดีพี่จิรภา ทอดมัน homemade ออร์แกนิก ล้านเปอร์เซ็นต์ ออร์แกนิกป่ะ ไม่ออร์แกนิกนะใส่ชูรส
ใส่ชูรสใส่น้ำตาลใส่อะไรไม่ออร์แกนิก
อืมไม่ออร์แกนิก
ถ้าปลาหมึกออร์แกนิก
ทอดมันเนื้อปลาอินทรีล้วนๆพันเปอร์เซ็นต์แล้วกัน มี เนื้อปลาอินทรี มีเครื่องแกง มีน้ำตาลมะพร้าวมีน้ำปลามีชูรส มีใบมะกรูด
ขุดปลาขาว
ทอดน้ำมันองุ่นแค่นี้
คุณปลาขาว ทำไมถึงคุณปลาขาว
ไม่ดีมากเวอร์นะพี่ยก
แถวบ้านเนาะ
มันก็พอๆกับขอที่พีททำแหละแต่ว่า แต่ว่า เราทำควบไงเราทำควบ ปกติทำสองคนใช่ไหมอันนี้มันงานสองคนมาควบเป็นคนเดียวเหมือนเราทำสองตำแหน่งอะ สองตำแหน่งที่ เป็นตำแหน่งยุ่งทั้งคู่ เมื่อเช้าผัวมึงเอาอีกแล้วนะเจี๊ยบชอบบอกปากเปล่า อืม
ไม่ใช่ไปด่ามันสิ ลูกน้อง
ช่วงนี้อยู่ประมาณนี้แปดห้าแปดหก ไม่ไปไหนเลย แปดห้าแปดหก นานแล้ว ไม่รู้ว่าเรียกคงที่ไหมแต่ว่า ไอ้ช่วงไหนกินแบบกินเก่งๆช่วงก่อนหน้านี้ประมาณ เดือนสองเดือนที่แล้วอะ กินขนมนู่นขึ้นไปแปดแปดแปดเก้า แล้วก็หยุดกินขนม แล้วก็กลับมากินแบบที่เราเคยกินอะ กินแป้งน้อยๆ กินหวานน้อย
อืม
ๆก็ลงมาก็อยู่ยืนพื้นตอนนี้ยืนพื้นที่แปดห้าแปดหก แต่เป็นแปดห้าแปดหกที่ทุกคนบอกว่า โอเค แต่พี่ดาวรู้สึกว่าพุงออก เพราะว่าช่วงเนี้ยเนี่ยเนี่ยช่วงนี้ช่วงแต่พีทไม่อยู่เนี่ย พี่ดากินดึก กินสามทุ่มสี่ทุ่ม พุงมันก็เลยออกแต่น้ำหนักไม่เพิ่มน้ำหนักก็แปดห้าแปดหก น้ำหนักอยู่ประมาณนั้น อิ่มว่ะ กินไม่หมดอิ่มสรุปว่ามึงจะเอาเงินเดือนปะ สรุปมึงจะเอาเงินเดือนหรือเปล่า เอามึงต้องลงมาช่วยแม่มึงแม่มึงหาคนช่วยปั้นทอดมัน
ที่รักของคนอื
เขาบ่อกว่าเขาไม่มีใครช่วยเขาปั้นทอดมันเลยถ้ามึงจะเอาเงินเดือนมึงก็ลงมาช่วยเขาปั้นทอดมัน
น
ไม่งั้นมึงก็ไม่ต้องเอางวดนี้
ช้ามาก เนี่ยลงมีตู้เย็นก็ไวไปแล้ว
เขาไม่ใช้มึงเขาบอกว่ามึงก็ไม่ลงมาใช้ยาก
มันมีก็ไม่เอาหรอก
มึงลงมาเลย
ก็เอาอันนี้มันเปิดแล้วอะ
ไม่งั้นมึงอด กูขู่มันเรียบร้อยแล้ว พาลูกมาตลาดนัด
เออเนี่ย
มีหมูข้าวเลย
เขาหุงแล้วเขามาหุงเมื่อกี้
เออก็น่าที่หุงข้าวก็หุงไปสิน่าจะมีอย่างเดียวแหละ
มีสองอย่างหุงข้าวกับเออเลี้ยงหลาน
อืมอร่อย
ไม่มันแกมาดูกับข้าวแล้ว
เอา กินคำเดียวเอากินคำเดียว
แกกลับบ้านไปแกดีไม่ดีแกก็กลับ
มันดีนะ มันมัน จิมหมีพีมัน
เอาจริงๆนะน้องชอบหมอนทอง
เขาจริงๆเขาจะลงมาแพ็คทอดมันกันเนี่ยแต่ว่าเขาเติมพลังก่อนเพราะว่าสภาพเขาไม่ไหวเขาเหนื่อยล้ามากน่าสงสารมากเลยอะ
เออสดอันนี้
สภาพแบบเหนื่อยล้าน่าสงสาร
เติมเกลือแร่
อืมทำไมอยู่ในครัวมืดๆกันเนี่ยทำไมเราไม่เปิดไฟกันเนี่ย ต้มที
น้ำส้ม
แล้วแม่ทำไม่มีกลิ่นเห่อน้ำส้มเลยปกติน้องไม่ชอบกินอะไรแล้วเติมน้ำส้มนะ
เออ เออ
เพราะน้องไม่กินเปรี้ยว
แต่ตอนนี้แม่มึงกับป้ามึงเขาฟิน
แม่ทำกลิ่นไม่มีเห่อน้ำส้มแม้แต่นิดเดียว
ไม่มี ไม่ไม่ออกกินน้ำส้ม
แต่เมื่อกี้เพิ่งเก็บเองไหมอ่ะ หยิบอีกแล้ว
แม่ค้าร้านไก่ทอดก็แถมไอ้นี่เขารู้จักกูด้วยเขาถามกูว่าน้ำหนักลดไปกี่โล ร้าน ไก่ทอดในตลาดนัด
นั่งอยู่
มึงดูพี่กูจะ เมื่อเช้าทำงานเป็นไง
ตอนทอดทอดมัน
เห็นสภาพตอนทำงานไหม มึงดูสภาพตอนกินทุเรียนอ่ะพี่กูอ่ะ
เมื่อกี้กูจะหลับแล้ว
พอทุเรียนปุ๊บมาเลยตื่นเลย
เมาไอ้นี่ ร้อนไปอะไรทางเนี้ย
เออร้อนจริง
มันนั่งหน้าเตามันสี่ห้าชั่วโมงไม่เห็นเนาะ
อืมร้อนจริง เดี๋ยว เขาจะแพ็คทอดมันกันแล้วทอดมันว่างไม่เยอะนะว่างนิดเดียว ว่างไม่เยอะ ฝากอีกรอบนึงโปรน้ำพริก สาม ชิ้นน้ำพริกอย่างเดียวนะน้ำพริกอย่างเดียวฟังอีกทีนะน้ำพริกอย่างเดียวนะ
เดี๋ยว ไอ้นี่
น้ำพริกสามรายการนะลดหนึ่งร้อยบาทได้เฉพาะวันนี้ลบโพสสามทุ่มนะ สามทุ่มตัดโปรนะ โปรให้แค่สามทุ่มเท่านั้น
ไปทำงานที่เรารักกันเนี่ย เดี๋ยวแม่ไปดูหนังละ
<laughs> นี่น้ำจิ้มอร่อยมาก โคตรอร่อยเลย
น้ำจิ้มแม่ชนะเลิศอ่ะ
น้ำจิ้มเนี่ย
แล้วกินกับข้าวนะกินกับข้าว
ไอเนี่ย
คุน้องคุกข้าว
ไส้หมูต้มมาไส้หมูพะโล้อ่ะอืมอยากกินละ
อืม อืม ไส้หมูพ่อมึงทอดนะพิมนะ
ไส้หมูพะโล้แบบที่ตาพูดชอบกินที่ไส้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
สุกๆอ่ะ ไส้ใหญ่
เนี่ยกินข้าวเหมือนอมแหละดูเคี้ยวทุเรียนนะแงบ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  เวลากินข้าวนะโอ้โห ทุเรียนนะยิ้มหวานเลยเมื่อวานรอบที่แล้วนั่งตัวสั่นรอบนี้ยังไม่ตรงปกเท่าไหร่ทุเรียนวันนี้รอบนี้ไม่ไม่ค่อยอร่อยเนาะรอบนี้อร่อยน้อยหน่อยนะ
ใช่
แต่ชะนีใช้ได้ไหม
ใช้ได้
อันนี้ใช้ได้จะได้ดีหลังเราไปซื้อร้านคนนี้จะได้จำได้ว่าร้านไหนอร่อย เดี๋ยวจะไปตามพิกัดที่พี่เจี๊ยบบอกที่รอบหน้าแต่ว่าเว้นหน่อยนะ เว้นหน่อย
ขาก็บอก
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
ทุเรียนเจ้านั้นนะขายดีแล้วก็เขาเขาไอ้นี่เขามดไว
เหรอ เหรอ
ถ้าสมมติไม่ได้เขาจะหลายคือขากลับเลยเขาบอกไม่ได้ก็คือไม่ได้
เออเออเออดีแบบนี้ดีแบบนี้ดีแบบ
เขาไม่บังคับขาย
น้องรู้แล้ว
นี้ลูกลูกค้าได้กินชัวร์
น้องว่าน้องหิวข้าว
กินก่อนไปไปมานั่งกินไป
เออ
ไม่เอาน้องค่อยกินทีเดียว
เอาเอาคอเป็ด
อืม
เพราะว่ามันมันมัน
มากินอันดิ
อืมไก่เจ้า
อยู่
คอเป็ดในถุงอะคอเป็ดอร่อย
นี้อร่อยว่ะ
มันอยู่ท้อง
เฮ้ยไก่
นู่น
มันอยู่
เจ้านี้
คอเป็ดในถุงนู่น
แล้วน้องปิดอันนี้ก่อน
เฮ้ยไก่เจ้านี้อร่อย
ก็เจ้าที่ค่ายในตลาดนัดอะ
อืมว่า
เมื่อค่ะคุณน้าแกะให้อยู่ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่รีบเดี๋ยวกูปัดแมงวันให้ป้ามั่งป้าเขาปัดแมงวันให้คนอื่นบ่อยแล้ว
ป้าไม่กินข้าวป้าลดหุ่น
อืม
ป้ากินผลไม้
ขอบคุณค่ะคุณหลานอืม ยังร้อนๆเลย
แล้วคุณน้าก็เอาชิ้นนั้นไปนะส่วนคุณหลานกินทานชิ้นนี้
อืมอร่อย
คุณหลานฉลาดหยิบยังไง
อืมเต็มจอเลย ลูกแก้วเนี่ย
โอ้ย
My Oh my god คุณพี่ฉันก็ชอบทานเป็ดเดี๋ยวนี้คุณพี่ฉันจะต้อง happy
พิม เอาเนื้อให้ป้าหน่อยทิชชู่
ไปทำงานแล้วนะคะ แล้วไปเถอะ
ขอบใจ
กินตุ้ยตุ้ยเลยเห็นไหม ถูกใจเขาแล้วคุณป้า
แล้วเย็นนี้คุณป้าจะไม่ทานข้าวเลยนะคะคุณป้าอิ่มทุเรียน
อืม เฮ้ยเดี๋ยวถึงเวลากินข้าวป้าไม่หิวเลย เพราะอะไรเป็นทุเรียนแต่ให้กินเถอะกินได้มีความสุขก็คือไป ซื้อมาให้กิน อ๋อแล้วนิ่มๆไม่ใครรับผิดชอบ
น้องกินได้
ป้าไม่กินนะนิ่มๆ
กิน กินได้กินได้ก่อน
ป้ากินไม่ใช่เหรอ
แค่ช่องฟิตอร่อยนะ
กินได้ก่อน อร่อยเนาะ
แค่ช่องฟิตอร่อย
เธอมันมีนิ่มมาลูกนึงเว้ย แล้วก็แข็งลูกนึงแต่วันนี้ทุเรียนทุเรียนไอ้หมอน่ะไม่ผ่านเลย รอบที่แล้วดีนะรอบที่แล้ว ทอดมันเนื้อปลาอินทรีล้วนๆนะคะเราเราขายเป็นเซ็ตครึ่งโลนะครึ่งโลจะได้ไปสองถุงนะคะซีได้สองถุงจะได้แบ่งทานได้สะดวกทอดมันเนื้อปลาอินทรีล้วนๆหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ น่ากินมากเสร็จแล้วพี่จีกำลังใส่น้ำจิ้มเออ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ซีนอีกชั้นหนึ่งอยู่นะจ๊ะ วิธีการแล้วเราก็ไปฟรีซก่อนแล้วก็ส่งพรุ่งนี้ส่งเป็นเคอรี่นะจ๊ะนะถ้าใครอยู่ไกลๆไกลมากๆอย่าสั่งเลยนะเดี๋ยวจะไม่ได้กินนะเอาคนที่อยู่ใกล้ๆแล้วกันที่เคยสั่งของบ้านแพนไปแล้วก็วันสองวันถึงอ่ะไม่เกินสองวันเนี่ยนะน่าจะปลอดภัยถ้าใครอยู่ไกลๆไกลมากๆอย่าสั่งเลยนะ เดี๋ยวไม่ได้ทานละเสียใจกันเปล่าๆ ของแพงด้วยเนาะ ส่งพรุ่งนี้นะคะ พี่สุทธิการส่งพรุ่งนี้นะส่งเคอรี่พรุ่งนี้นะคะใครไม่อยากให้ส่งเคอรี่บอกได้นะ ใครอยากให้ส่งฟงส่งแฟดได้หมดนะคะ คือบ้านแพนใช้เคอรี่เป็นหลักนะรถเย็นก็เป็นนิ่มเอ็กซ์เพรสแต่ถ้าใครไม่อยากใช้ขนส่งพวกนี้สามารถบอกแพน ตอนส่งได้ถ้าแพนส่งเลขไปให้นะแสดงว่าส่งผิดแน่ๆลืมแน่ๆก็ย้ำกันใหม่อีกทีนะว่าให้ส่งแฟลชคือบางทีอะแพนรับงับงานแล้วก็แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้พอไปทำบิลบางทีมันลืมนะจ๊ะเพราะรีบทำบางทีงานมันหลายอย่างซ้อนกัน นะสามารถมาสั่งมาย้ำซ้ำกันได้ว่าเป็น
ทีหลังให้น้อยกว่านี้หน่อยลูกมันป่องเกิน
มึงดูทำไมอ่านหนังสือกันไม่ถ้วนเนี่ยเป็นอะไรกันเนี่ยฮะสาวลูก
นะ น้อง ทีหลังใส่ให้น้อยกว่านี้หน่อยนะ มันป่องเกิน เดี๋ยวบอกไปไหนจับอันนี้ มันไม่ระเบิดไหม มันไม่เสียหรอ
มึงกูขายน้ำพริกอยู่กระปุกร้อยสี่สิบนี่ถ้ากูมาขายสามกระปุกร้อยเนี่ยมึงคิดว่ากูต้องเป็นยังไงอ่ะกูต้องเอาน้ำพริกกระปุกเน่ามาให้ขายพวกมึง <laughs> บ้านกูเนี่ยนะของเน่าไม่กล้าขายทิ้งหมด บ้านกูขายแต่ของดี
ไม่กล้าไปเลยมันไม่ก็ของเราอะ
ของแบบยังไม่ขายเลยเออ